ส่งงานครับ Honda Jazz GE นะฮะ คันนี้เข้ามาจัดโปร ห้าพัน นะฮะ service แล้วก็จูนกล่องหลักนะครับ ก็คันนี้เดิมสนิททุกอย่างเลยนะฮะ ลูกค้าเพิ่งได้รถได้รถมาด้วยนะฮะประจัดแล้วก็ใช้งานทีเดียวใช้ยาวนะครับ โอเคก็ รถยนต์ Honda นะฮะ แนะนำตั้งวาล์วทุก ห้าหมื่น โลนะครับ นะฮะ ก็ถ้ารถใช้แก๊สก็ทุก สามหมื่น นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูว่าคันนี้วิ่งยังไงนะฮะ เดิมยันท่อนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ เอ เอฟ Y Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีคันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ speed test นะฮะ เปิดแอร์เกียร์ D โหลดจริงทุกอย่างนะครับ Jazz GE นะฮะ เดิมสนิททุกอย่างนะครับ น้ำมันโซฮอล์เก้าห้าครับ โอเค ส่งงานฮะ ขอบคุณครับ ทางสั้นหน่อยนะครับ เขาทำถนนอยู่